บ่มีไผทำลายเจ้าเด้
ใจเย็น
ภาษาเฮียอะไรของกูเนี่ย
ยอยอ
เนี่ยชุดชุดลุงมันเลอะมากแล้วอะครับเนี่ย
ไอ้เหี้ยเดี๋ยวมีเสียงหัวเราะ
เอาอีกแล้ว
พี่ใจเย็น
เอาอีกแล้ว
เดี๋ยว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 อะไรของแกวะเนี่ย
เอาอีกแล้วเอาอีกแล้ว ลุง
ใจเย็นนะพี่
เออ ลุงใจเย็นผมเอาเสื้อผ้ามาให้
ลุงผมเอาเสื้อผ้ามาให้
เอาเสื้อ
แพ็คเอาเสื้อให้ลุง
เนี่ยเสื้อเสื้อผ้าลุงชุดลุงเลอะแล้วอะครับเนี่ย
หนึ่งพันหนึ่งร้อยท่านแชร์ฮะหนึ่งพันเฮ้ย ง้างแล้วง้างแล้วไม่ง้างไม่แล้ว
ใช่ครับลุงลุงคุยกันดีๆนี่ลุง
เราเอา เราเอาเครื่องนุ่งห่มมาให้นะ
ลุงผมเอาเสื้อเอาเกงมาให้นะครับ
เอาเสื้อมาเปลี่ยนครับ
เอาเสื่อมาเปลี่ยนครับ
เสื้อเนี่ยลุงเอาเสื้อกางเกงมาให้เนี่ยลุง
ลุง
นะครับเนี่ยเนี่ยเนี่ย
ส่งเอาส่งกับเสือมา
เสื้อกางเกงมาให้ครับลุงเนี่ย นะครับ
เสียงไผ่อยู่ถึงเทิงครับลุง
เสียงใครอยู่
นั่นหัวขวนอยู่นั่นน่ะ
เฮ้ยทำไมลุงตาของขวางอะเฮ้ย ลุง
ลุงใจเย็นนะลุง
ใจเย็นๆครับลุงทำไมลุงตาผมขวางอะ
ชุดเดิมเลยเหี้ยหลายวันแล้วนะเนี่ย
เนี่ยอุ้ย
กูกลัวลุงเหม็นไข่ไอ้ไข่ลุงเหม็นนะ
เสียงข้างบน
ฮะ
เสียง
เสียงข้างบนใช่เสียงข้างบน
เสียง โอ้โหลุงตาผมขวางเลยอะลุงตาขวางเลย
หนึ่งพันสองร้อยท่านแชร์ฮะ หัวเราะเหี้ยอะไรวะเนี่ย
มันแกอารมณ์ไหนนะเนี่ย
เสียงเมื่อวานเลยเสียงเมื่อวานเลย
อยู่เฉย
อยู่เฉยๆแล้วลุงอยู่เฉยๆแล้วไม่มีใครทำอะไร
เอออยู่แล้วอยู่ซื่อๆแล้วอยู่ซื่อๆแล้ว
อย่าปากอย่าปากใจเย็น
ๆพวกเองเนี่ยต้องออกไป
น้องแนนผมเอาเสือมาให้
เอาเอาเสื้อตั้งใจเอาเสื้อมา
รับรับเสือรับเสือของข่อยก่อนรับเสือของข่อยก่อน จังสิออก
ผมว่าพวกผมมาดีครับลุงเอาเสื้อมาให้ครับเนี่ย
รับเสือก่อนรับเสือก่อน
ลุงอย่าตาขวางอย่าทำนี้เอาให้เขาหมดเลยเอาเอาให้ครับลุง
หนึ่งพันสามร้อยท่านแชร์ฮะหนึ่งพันสามร้อยท่านหนึ่งพันสามร้อยท่านแชร์
ครับลุง
แชร์
เสือเอาของมาให้ครับ
รับเสือนะครับลุงโอเค capture
แคปทำไม
โอเคเนาะลุงเนาะ
โอเคนะลุง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเสียงไผ่อยู่ตรงเทิงวะ
มัน
พี่ซอมีเสียงข้างบน
หนึ่งพันสามร้อยท่านแชร์ฮะหนึ่งพันสามร้อยท่านแชร์
ผู้ใดอยู่ข้างบนครับ
ขาจรขาประจำวันนี้ขอแชร์นะอย่าดูกันเปล่าๆนะวันนี้ขอเลยนะกราบขอร้องเฮ้ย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 
ลุงลุงลุง
ลุงลุงลุง ลุง จังแมนรับเสือไปแล้วมาหาหาตีเฮ็ดหยังล่ะ
ลุงตัวอะไรไม่รู้อ่ะอยู่ตีเฉยเลยอ่ะ
เอ้า
อุ้ยเชี่ย
ห่วย แนวนี่บ่เอามาให้แล้วเด้นี่
พยายามใจเย็นเพราะเดี๋ยวโดนหวดไปแล้วเนี่ย
เป็นไบโพล่าแล้วเปล่า
มันจะเป็นอะไรวะ
จังแมนไบโพลาบ่
เดี๋ยว
เสียงใครวะ
รู้เรื่องแล้ว
ไอ้เหี้ยอยู่ๆตีเฉยเลย เอาอีกแล้วสไตล์นี้อีกแล้ว
กูไม่ทำ
ไอ้เหี้ยน้ำขาวก็ไม่ได้เอามาให้วันนี้ หนึ่งพันสี่ร้อยท่านนะแชร์หนึ่งพันสี่นะพันสี่ท่านแชร์ครับ
ผมเห็นแล้วบอดี้เป็ก
จักโบกบ่ลุง
โบกอะไร
เอาอยู่บ่ครับ
โบกโบก
เราเราเราขาวจักโบกบ่ครับ
เดี๋ยวแกจะมาโบก
อย่ามาหาสีหน้าข่อยเด้อ บ่มากเด้อนี่ ห้วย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 
โอ้ยโอ้ย
พี่บีพี่บีไอ้ไอ้แท็กไปช่วยพี่บีดิ
ไปไหนแล้ว ไปไหนแล้วถอยกัน
ถอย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 
ถอยก่อน
ถอยถอย ลุงใจเย็นๆลุง บ่มีไผเฮ็ดลุงเลยใจเย็นๆลุง เว้าน้ำกันดีๆแน่ได้บ่ ห่วย
มีโดนฟาด
เจ็บอยู่บ่ ไหนเบิ่งดิ ไหน เหี้ยแดงเลย ห่วยห่วยห่วย
เป็นอะไรวะ
บ่ไหวเลยได้ลุง เว้าน้ำกันดีๆบ่ได้บ่ เว้ยมาสีแพ้มึงเฮ้ยคนตื่นบักแท็กบักแท็กมึงยางมาเฮ็ดหยังบักควาย ไอ้ มาสีแม่มึงเอ้ยบักผ้า มันยางอ้อมมาหากูกูตื่นเบิด
กูระแวงไม้อยู่ กูระแวงไม้อยู่
จะแรงลุง
เชื่อหลังเลยนะมึงยางนี่มึง ยางว่าต้องออกมาหาสิแตกหยังบักควายเอ้ย กูกับระแวงลุงอยู่มึงนี่ก็
ตกใจเลย
โอ้ยขวัญเอ้ยขวัญเอ้ยขวัญมาไอ้เหี้ย
อะไรวะเนี่ย
เออ
แกหวดแรงเลยนะ หลายดอกเลย
ไอ้เหี้ยตกใจไอ้สัตว์